มามาแล้ว
บัดนี้ถ่ายเลยติบัดนี้
นั่นดีมันก็ท้ายอะไรเนี่ยนี่
เอาติ
อันนี้
บัดนี้ถ่ายแล้วบัดนี้เราสิบันทึกเข้าไปใน
บ่ได้บันทึกยาก
ติ
เจ้าก็เว้าเลย
เว้าจบแล้วก็รอมันอัปโหลดเสร็จ
สวัสดีครับพี่น้อง
อ๋อ โอ้โฮ
นี่ต้องต้อง
เอานี่อันนี้
คนทั่วโลก
ปรึกษายายภาพเลยยายภาพเล่า
เก่งกว่าผมเลยบัดนี้
โอ้บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยว่าซั่นเถาะแล้วแล้วก็แล้วเลย
ค่ะเจ้าก็เว้าไปเจ้าก็เว้าไปเจ้าก็ทายไปเรื่อยๆ
เออ เอาก็
ใช่แล้วก็
กล้อง
ถ่ายแต่ละ
รออย่างเดียว
เทียมเนาะ
เขามีหน้าที่บ่เขามีหน้าที่จัดเอ่อนั่นบ่
หัวข้อ เอาหัวข้อก็มีหัวข้อก็มีมื้อนี้บ๊อสโจกับแม่สุภาพมาหา
นี่ค่ะ
สวัสดีสวัสดี
เออ
กล้องหลัง
ครับ
เออนี่ล่ะ <chuckles> บัดนี้ก็เราก็มาลองมื้อนี้มาโสเหล่กันเนาะ โสเหล่กัน
จบปุ๊บก็ปิดคลิปไปซื้อ
โอ
อันก้ดตอนเสร็จสิ้นนั่นมันก็เสร็จสิ้นแล้วก็รอ
อืม
โหลด
อืม เนาะ
เดี๋ยวหักของบ่หักบ่สอบมันสิเป็น
ขึ้นคอมเมนต์บ่นั่นขึ้นคอมเมนต์บ่
สิถามว่าเอาได้สมองเจ้าของมันสิได้
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งทางหน้าเจ้าเบิ่งทางหน้าคอมเมนต์มีบ่ตัวหนังสือขึ้นบ่ลื่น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 
เออบ่รู้คือกัน อ่า
พ่อกลับกล้องเลยก็ได้ กลับกล้องครับกลับกลับใส่กล้องหน้าก็ได้ที่ได้
นะ กล้องหน้าคือกล้องหลังนั่น
กล้องข้างหลัง
กล้องทางหลังกล้องทางหลังมันก็ขึ้นคือเก่าเจ้าเบิ่งนู่นมีคอมเมนต์ขึ้นมาบ่นั่นบึ้มๆขึ้นมา
จักแหล้ว
ตัวเลขตัวหนังสือ
กำลังเรียนรู้นะกำลังเรียนรู้ใส่ทางใดทางใดโจ
กลับกล้องเลยครับ
อันนั้นกล้องหลังตัวนั้น
ใส่กล้องตัวใดกลับแบบใดตัวใดเป็นกล้อง
อันนั้นกล้องหน้า
ถ้าจะขับเด้อ
อยู่ซ้ายมือเจ้าสุดนั่น
เนี่ยครับ เนี่ย
ตัวนี้ติอ๋
เนี่ย
อ่า
อ
เนี่ย
โอ
คอมเมนต์ก็สิขึ้นมา
้
พ่อก็จะเห็น
ตัวหนังสือ
นั่น
พ่อ
ขึ้น
คนเมืองสามสิบเจ็ดคนน่ะ
อืม
ติ
อ่าคอมเมนต์ก็ขึ้นคอมเมนต์บ่ขึ้นก็นี่
อืม
เรียนนี่นี่นี่จะมีคนมาคอมเมนต์
สูง
ครับฉันฉันสิเสร็จสิ้นแล้วมันก็กดมองเครื่องไม้นี่
อืม
เพื่อแล้วก็มีคำว่าเสร็จสิ้น
บ้านข่อยปลูกว่าอีตู้จะมาหอดคำ
คือบ่ลงมาให้ได้จักกำ
อ่า
โอ้ยแต่อันว่างอยู่หันก็เหลือแต่ว่าจักว่าจักเท่าไหร่เต็มถุงอยู่ปลูกว่าเบิดมันหลายค่ะ
โอ้ย
เอามาเป็นใส่
อืม
เอาว่าแต่เฮ็ดหนูเม็ดมันฝ่าไว้
ก็บ่เอามายังน้อยๆจักถุง
โอ้ยเนาะบ่ว่าจังได
อ๋อ
ปลูกว่าเบิดหมู่บ้านนี่
โอ้บ่เบิดก็ถือมาได้ซุมนี้ปลูกก็ได้ก็บ่ว่า
อ่า
ตั้งอยู่หันเราข้างศาล
โอ้
ปู่นาคย่านาคนั่นล่ะ
มื้อนี้เรา มื้อนี้อันนั้น ผู้เบิกบอกกันแม่สุภาพผู้บอกแม่สุภาพเอาอัน อันของบูชาอยู่ในอั่นรถตู้ รถตู้เข้ามามื้อนี้ก็เลยพากันเข้ามาอยู่ที่ อ่าอยู่ที่บ้านไผ่นะครับมื้อนี้อยู่ที่บ้านไผ่เนาะรถตู้นี่รถตู้มาไป
รถตู้กำลังมากค่ะ
รถตู้กำลังมาก็คือของไหว้
น่ะ
นะครับสวัสดีครับอาจารย์สนชัยสวัสดีครับบ๊อสโจสวัสดีครับอัน มื้อนี้เฮากัน
เราเห็นหูบ่คำเห็นหนู
เห็น
<laughs> แสดงว่าตาดีอยู่
เออเห็นอยู่
ค่อยๆดีเนาะบ่เห็นค่ะ
บ่ได้ใส่แว่น
อันเพราะว่า
แต่นี่มองได้เลย
มันจะคอยเด้ง
เพราะว่าทุกเทื่อนั่น อ่าทุกเทื่อทุกปีเราก็เฮ็ดแบบนี้เนาะกับการอ่า เอาองค์พระเพิ่นลงจากรถมาเพิ่นก็โอ๊ยอย่าว่าไปตะล่อนตะล่อนใส่รถขอแรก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 จะไปไสแน่ ตกก็มีเหี่ยก็มี เออบางเทื่อนั่นเราก็
หัว หัวฟัดหัวก้อนจริง
อืม บางเทื่อเราก็นั่นเลยปู่เพิ่นก็เลยสั่งให้เอาองค์พระเพิ่นเพิ่นมา อ่าขันข่อยบ่ง่ายก็คือรถขันครูนั่นล่ะขันที่ไปนำนั่นล่ะ
อยู่หั่นล่ะว่าถ้าได้เอาลงจากแนวอยู่โหคืออยู่หั่นล่ะ
เออ อันผู้บางคนนั่นน่ะผู้บางคนก็ว่าโอ๊ยเจ้าถือของอิหยังซะมาดีแต่ไปไสก็คือจั่งอัน อันบ่พ้อนั่นบ่พ้อนี่แต่เพิ่นว่าเนาะอันนี้เราก็ไปเป็นรถเป็นคันนั่นล่ะเราก็บ่ได้
อืม
นั่นของก็เต็มรถก็บ่ได้ถือว่าของของดีของหยังก็ดีมันอยู่ที่ใจทุกคนอิหยังก็แล้วแต่ ของดีก็อยู่ที่ใจทุกอย่างทุกแนวนี่ล่ะแต่ว่าเราก็มีความถือถือหน่อยมันก็น้อยถือหลายมันก็หนักหลายก็เป็นเรื่องธรรมดา อ่าสร้างสร้าง มานี่เนี่ยมารายงานตัวนั่นนี่ นี่ผู้เฮ็ดธรรมเนี่ยนะครับผู้เฮ็ดธรรมเนี่ยนี่ อันนี้ผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดธรรมเขาผู้เฮ็ดธรรมเขาวิหาร นี่สมปองเสาปูนนี่
สมปองเสา
เออผู้เพิ่นเฮ็ดธรรม
อย่าไปใกล้ๆแฟนคลับ
โอ้
เอฟ ซี เด้อ
สวัสดีครับ
ผู้ผู้เพิ่นเฮ็ดธรรม
สวัสดีครับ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 
เออ บ้านหลังใหญ่คฤหาสน์หลังใหญ่ของบอสโจหม่องเขาดมเพิ่นก็สิเฮ็ดน้ำตกอยู่หั่นเด้อบัดนี้
ครับนี่เคยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดน้องๆเป็นร้อยแต่ว่าโอ้แต่ว่าไม่เป็นมันเล่ากำลังนั่นเด้
นี่นี่นี่บอสโจนี่เฮ็ดทางเขาบอส นี่ล่ะ สิให้ไปเฮ็ดบ่
เอา
กำลัง
ให้มันล้าง
มาเหรอ
กำลังฮิตทางเฟซ
สวัสดีครับ
คนบ่รู้จักก็รู้จัก
สวัสดีครับ
เออ
ไม่เป็นมัน
นาเพิ่นเอารถมาเหรอเจ๊
เฮ็ดอันนี้ขึ้นเป็น
จะมาป่ะ
ทาง
ตัวอย่างแล้วบ่อึดแต่งานเฮ็ดเด้บัดทีนี้
มึงเอาจอดไว้น้ำเกี้ยงขามมึงนั่นบ่
ครับ
อันตัวนี้ผู้ใดสิมาเบิ่งแล้วก็สิได้นั่น
จอดอยู่นี่ก่อนแหละเพราะท่านได้ออกไป
บัดนี้
โอ้
คือบ่
วิกฤต
ยอยากเอนกายปวดหลัง
เสียบมองหันรถ
เพราะท่านได้เสียบ
บัดนี้วิกฤตโปรโมชันเด้บัดทีนี้บ้านเพิ่นอยู่นี่เด้บ้านเมืองเฮาคือกัน
ครับ อ๋อครับครับครับ
ก็ได้เฮ็ดคือกันแต่ว่า
เอาก็เป็น
เฮ็ดแล้วให้คนมาบวงสรวงให้คนมาเบิ่งแล้วมันสิได้อธิบายถูก
เป็นยังบุญย้อนบุญบารมีอาจารย์
เออเพราะว่าของ
ผู้ห้องอยู่นี่ล่ะ
ของของโจนี่ทางเข้าอันทางเข้าโดมสาวน้อยก็สิเฮ็ดให้เป็นเป็น
แต่ว่าก็แปลกอีกอย่างหนึงเลยอาจารย์พอดีมึงไปรับงานเนาะ
ลำ อืม
มึงไปรับงานมึง บูมือเลย
อืม
มันโซ่จอแม่ก็พวกเพิ่นเป็นบัวเข้าบ่อยอยู่นะบ้านต้อยอยู่บ้านเอ้า
สิมาต่อถ่ายรถคันนี้
อืม
บ่จอดเขาเงี้ยขามมึงนั่นแหม
อุ้ยพอดีแล้ว
เออ
พอดีได้
เขาได้เกิดมันแง้มไปห่ม
เอาอันเอาที่อันไปเฮ็ดอยู่หั่นนี่มาให้โจเบิ่งเพียงอันที่ว่ารูปภาพอยู่น้ำตกนั่นหยัง
โอ้ครับครับ
บัดนี้อยู่แว้งใหญ่นั่นก็อยู่อยู่หน้าร้าน
จอดเดี๋ยวไปจอดยังมึงสิมารถคันนั้นไปใส่เคียงมาเด้อ
อยู่หน้าร้านแว้งใหญ่เขาก็สิเฮ็ดเป็นน้ำตกคือกันเป็นหินเป็นหยังคือกัน
เอิ้นเอาไปเงี้ยรัดนั่นน่ะ
ครับ
อ่าเพราะว่านี่คือเฮ็ดขึ้นให้มันเป็นนั่นเป็นรูปร่างแล้วบัดนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเขาสิได้รู้ว่าโอ้นี่เพิ่นเฮ็ดติอันนี้ติเพื่อที่สร้างหม้องรองรับองค์พระพิรุณให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอามายืนอยู่หน้า
คือว่า
ตำหนักนี่
ตามที่ติดตามข่าวเบิ่งในเฟซเบิ่งในหยังก็งานส่งได้เด้เนาะแม่นสุภาพเนาะว่าบ่
อ่า อืม
ค่ะ
ดีเลยครับ
เป็นเป็นยังบุญอยู่เด้
รอดรอด
ไป
ผมผมผมเลยคิดว่าเอ๊ะ
รอดจากโควิดมันก็สิดีอยู่แล้ว
สิมีเวลาได้พักผ่อนตลอดก็แท้ๆลุงจู่บวชอยู่นี่
ก็ได้ ก็ขอเพิ่งพาบารมีปู่นี่ล่ะองค์ปู่นี่ล่ะ
ครับผมเชื่ออยู่ผมเชื่ออยู่
ลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นลูกศิษย์ลูกหา
สิ่งที่มองเห็นตัวตัวนี้ผมเชื่ออยู่ดอก
ก็จังได้อะมีงานหลาย
บางสิ่งบางอย่างอุ้มชูเฮาได้
เฮาก็ เฮาเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะก็เฮ็ดไปทำมาหาอยู่หากินไปนี่ล่ะยามมันลำบากก็ลำบากมาพอแล้วล่ะอิหยังก็ได้
เนาะแต่กี้ก็ลำบากคักเนาะ
เออ
เดี๋ยวสิมาฮอด
ยามลำบาก
สมบุกสมบันค่ะพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดา
นี่เนาะ
เออ
สำหรับเป็นบันแพงก็ได้กับ
คือว่าเป็นยังบุญเตือนอยู่เด้
ยามลำบากเขาคิดย้อน
องค์ปู่
ยามลำบากก็คือเห็นหม้อง
หลังไปเนาะ ย้อนหลังไปเนาะ
คือเห็นตั้งแต่กี้เนาะลำบากแม่พาไปเรียนอยู่ชัยภูมิ แล้วก็ขี่รถจากที่เอานุ่มโจไปขึ้นเวทีแล้วก็เอานุ่มโจมาเนี่ย ไปย่ำขึ้นไปแจง
คิดเห็นยังลำบากคิดเห็น
เนาะ
ไปเล่นอยู่ไอ้อิหยังอ่ะแถวบ้านค่าย
แต่ว่า
แล้วพ่อไปอีกเด้อพันแล้วมันผ่านมา
เลยบ้านค่ายเลย
ในในในยุคยุคนี้คือว่า
ผ่านมา
บ่มีดอกบ่มีถอยไปมีแต่
ประสบความสำเร็จเติบอยู่เด้
เออมีแต่ไป
มีแต่สิเดินหน้า
ตามที่ติดตาม
หนาบ่ถอย
เดินหน้าขึ้นไป
อยู่ตลอดเวลาเด้
บารมี
สูง
แม่น
ปูนี่แหล
ๆพุ่นล่ะขึ้นไปสูงๆพุ่นล่ะ
ว
เราเบิ่งอยู่ตลอดเวลาเด้ผมไอ้นุ่มไอ้บอดจัว
เจ็ดสิบเจ็ดคนแล้ว
อืม
เนี่ยเบิ่งเบิ่งดูในเฟซได้หยังน่ะ
เพิ่นอุตส่าห์ดึงเฮาขึ้นมาสูงแล้วเฮาก็ต้องไป
ผมติดตามแล้ว
โอ้ติดตามอืมโอเค
นำเพิ่น
ทีมงานเนี่ยที่ทำงานอยู่นำกันกับผมอยู่นี่บ่ได้บอกให้เขาเด้แต่ว่าไม่
เฮา คอย
คุยกันวันนั้นติดตามตอนหน่อยคือยังซุ่มนั่นแต่ว่าเขาซุ่มเขาก็บอกว่า
คอย อันระยะทาง
โอ
ซุ่มลูกน้องทีมงานที่งานนำกัน
้
เอาก็ไปอันอยู่นี่
บ่ได้บอกเขาเด้แต่ว่าคือเขาบอกกันมาเองนะเอาเพิ่นก็
โอ้ ก็ไปเต้นตัวอยู่นี่ก็ไปเต้น
ถ้าเรียกว่าเป็นเอฟ ซี
ครับเขาเจ้าก็ติดตาม
หรือว่าแฟนคลับเอฟ
ผู้ลางคนก็ว่าถ้าเขา
ซี
ติดตามในเฟซ
ไปจ้างเด็กน้อยก็ไปจ้างผู้ใดกันอยู่ไสก็นุ่มโจไปจ้างไปจ้าง
จากเดิมที่แต่ก่อนนี่วิทยา
โอ้ยเดี๋ยวสิไปจ้างเบิ่งเงินมาหน่อยล้านแล้วไม่สิไปจ้างบ่เดียวเตรียมอยู่นี่เต็ม
จังว่าเขาเจ้าผู้เขาเจ้า
TikTok
มันละมันละมือ
สองล้านกว่าวิวเลยอยู่ TikTok
เออต่าง
พ่อพ่อกับพ่อ
มุม
โจ
แต่ยุค
ต่างมองเนาะ
คือเสน่ห์ดีแต่ว่าได้ไปจ้างมาลำ
คิดได้จัง
มันละมัน
มาลำนำ
ว่าเป็นจ้าง
ละมัน
เออ นี่แหละ
อะไรคะแม่ขอบคุณ
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
วันที่วันวันที่สิบห้าที่สิมาก็จะให้ย้ายนี่แหละเอาขนมจีนมาเฮ็ดไว้ให้ดอก
บัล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 
เอาถามหานี่เอาว่าหูแน่ว่าโทรมาบอกเนาะสำหรับ
ถามหาอยู่มื้อนี้คิดอยากอยู่คิดอยากอยู่มื้อนี้
บอกว่ามือนี้หน่อยมาหลายๆแต่
เล็กน้อยเจ้าเฮ็ดไอ้ขนมจีนเจ้ามันสั่งแม่แต๋วเจ้าเนื้อ
อันเห็นหน้าเราคือพ่อเขาปุ่นเลยเขาปุ่นธรรมชาติ
เศร้าเขามาขายอยู่แล้ว
ไม่ค่อยดี
เราเห็ดน้ำยา
ว่ามีผู้ใดบอกอีหยังว่ารู้เรื่องเลย
น้ำยาปลาเราเห็ดแซ่บเห็ดธรรมชาติ
อันนั้นให้มือมาหลายๆซะก่อนมื้อนี้ก็มัน
ว่างน้ำหยาแต่ในมื้อเช้าลงมา
บ่ทันก็พาเด็กน้อยไปอั่น
สิไปเห็นเรางาน
บิ๊กซี
เอาเขามาอยู่ข่อยแหงว่ามีผู้ใดว่าไผสิ
เออ
เพิ่นจังว่าบ่
กินเนาะ ของ
เอา
ทั้งหมดร้อย
บ่ได้
อธิบาย
ยี่สิบ
ซ้ำเจ้า
เนี่ย
แปดคน
นี่ ตลาดของเรา
อธิบายเนี่ย
คร
เออั
บ
ไปจักคนไปจักลอยไปพอลอยไป
เอออธิบายเนี่ย
ร้อยยี่สิบเจ็ดแล้ว
ผมแจ้งกันดิ
เดี๋ยวผมก็ที่แช่ต่ออีก
แอนอรดีกำลังเดินทางอยู่ครับพี่น้องครับปูงวดนี้สามตัวตรงๆเด้อ
เอ้า
แจกลูกแจกหลานไปตัวบัติไก่หรอบัติ
อัน
กดติดตามช่องนี้นะเด้อแฟนคลับสาวหน่อยครับ
เว้าก็เว้าเด้อ มื้อคืนนี่บ่เคยขอจักเที่ยขอนั้นได้หกเก้าหนึ่ง เลขหกกับเลขเก้าบ่หนีงวดนี้
เออ
จั่งใดก็ได้
เก่าติดคือเก่าบัติ
จั่งใดก็ได้
มาแถวผู้ว่าอยู่อ่างม้วนหน่วยให้โดดเป็นเลขหกงามนะ
หกกับเก้าตัวเดียวกันบัดนี้
เออ แต่บ่ได้เบิ่งซ้ำฮอดบ่ได้เบิ่งนั่นก็ได้
แต่ว่าเรา แต่ว่ามันคือยังหกแปดคือยังนี่
อรดีกำลังมา
ฝากแหน่ฝากแหน่ฝากไปแหน่
นี่นี่ยังฝันว่า
เดี๋ยวขออนุญาตไป
เออไปไป
ไม่ใช่แม่นไปบอกเขาเรียกออกหกสอง
ไป
นอนตีสามตีสี่
เดี๋ยว
แต่รถจากไปเขา
ชั่วโมงครับสองสามสี่หามือมานี่
เขาถามอยู่ว่า
ก้อนหน้านี่ตลอด
น้องโจเวลาใดไปนอนหนาน้องโจคือบ่ล่วงบ่โรยพะนะว่าเขาว่านั่น
แม่นแม่น นี่ อันนี้นั่นล่ะ
ก็นี่แล้วสัวสาวน้อยแว่งสิมาฮอดตอนนี้นี่บ่อดแต่รับครับแต่นอนมานี่แล้ว
เขาก็มาสื่อน้ำได้ต่อ
อืม
หกห้ากับหกหกตัวละห้าสิบใบ
นี่ล่ะ เขาว่านุ่มโจบ่ได้นอนนอนมื้อละน้อยๆหน้านุ่มโจคือบ่
เอา
รถคันนั้นก็
นั่นเห็นว่าเวลาแชร์
บ่ร่วงนะ
หกเดือน
บอสโจกับแม่สุภาพมาหาสิจังสิอาจารย์มันก็เป็นมา
เอออ๋อ
บอสโจ มาหาแม่นั่นดิ
อืม
นั่นดิน้องแอนมา
มาหอดพอดีอีหลามา
เออ
แล้วน้องแอนมา
แล้วลูก
อ่า
มาแล้วคร
อืม
มาไหว้ปู่
ับ มาแล้ว
คือรู้จักว่า
เลย
ครับนั่น
ว่าได้
ผมส่งตำแหน่งให้น้องเลย
กราบปู่
ว่าจะได้นอนตีห้าพอดี
ติ
นั่น
มาหอดพอดีค่ะพี่น้อง
บ่ว่าแต่ผู้ใดก็ได้
ถามหาแอนอรดีอยู่พอดีกับมาหอด
ศิลปินทุกคน
อืม
พอดีค่ะพี่น้อง
ครับขอบคุณแล้วบอสอ๋อขอบคุณครับเพิ่งมาฮอดครับน้องแอนครับผม
อืม ไปอยู่ไสวะ
เมื่อคืนอยู่ไสก่อนสวนสนุก
ค่ะสารคาม
โอ้
เห็นเห็นเอง
อยู่สวนสนุกสารคาม
มันนอนนี่แล้วมันเด็กน้อยจ้ะ
บอก
อืม
อาจารย์สัญชัยบ่แม่นสัญชัยครับ
เออ
สนชัยครับ
สอเสือนอนหนู
อัน
อาจารย์สนชัยแต่งก่อนลำให้แอนแน่
นอนควงนะคะ ค่ะ
เนี่ย
แช่จั่งใดนี่แช่จั่งใดนี่ยุ่งนี่
ครับ บัดนี้เจ้าก็เจ้าก็แชร์ลงเฟซของเจ้าของไปอ่ะสมมุติว่า
แช่ แช่ เออแช่
เฟซนี่เห็นบ่
อ๋อเออ
คนจะจะมันสดๆนี่คัดลอกลิงก์
อืมแช่อ๋อคัดลอกนี่ที่เฟซ
เอ่อขนาดไปเฟซเลยนี่อ่ะ นั่นแล้วก็เขียนลงไป สดๆมาสิ
บ่เป็นเนาะ
มีแต่กดแชร์เนาะ
สดๆนาน
แม่นบอก
นี่ไปแล้วบัดนี้
กดแชร์
คนสิ
อืม
ไปเฟซ
ได้มันสดๆอยู่
อืม
เพื่อนคนอ่ะได้จวงอ่ะมา
มาจากคนหนึ่งมาหมู่
ครับ
สามคนค่ะ
ครับเอาบัดนี้สิเข้าสู่ พิธีการ
เออ
ถือว่ามื้อนี้เอาทีมงาน เอา นางเอกนะครับมามาหาปู่มาคารวะปู่ศิลปินก่อนที่สิสิเดินทางภายในทุกๆปีนะครับที่จะเดินทางร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สิมาเต็มทีมอีกก็คือวันที่สิบห้าครับ จะมาทุกคนนะครับแต่ว่านี่คือน้องแอนมาเนี่ยพิเศษก็คือทางด้านผลงานเพลงพร้อม
สิไปใส่เสียงบ่
มาฝากเสียงใส่เสียง วันนี้อาจารย์จินนี่ทักหาเมื่อคืนว่าเขาสิดับไฟหมู่บ้านเพิ่นบ่บ่ได้
เจ้
บอกว่าเรียนเป็นสิบห้าติ เพิ่นว่าก็เลยว่าเดี๋ยวถามน้องมึงได้เสร็จก่อนได้เสร็จก่อน
พอให้รับปาก
อืม
ครับ
เจ้าของเรียน
อันนั้นเฮ็ดไว้บ่ปักธูปไว้นั่นแหม
ขอบคุณนะครับพี่น้องที่มึงสดๆนี่ก็อย่าลืมกดติดตาม
ปักธูปไว้
ทำใหม่ขาใหม่ยังเฮ็ดว่าไง
ช่อง
บ่บ่
ตามหอยอารยธรรมบ่ช่องอาจารย์ตะเร
เอาไปที่เธอกี่
แม่นสืบสาน
โอ้สืบสานหรือตามห้อย
อันนี้อันนี้ตามห้อยอันนี้ตามห้อย
คนติดตามตะเรแล้วนี่มันสามหมื่นกว่าแล้วบ่
จากบ่มองจาก เบิ่งบ่เป็น
โอ้อันนี้ช่องไม่ หมื่นหกแต่ว่าช่องเก้าอาจารย์มันสามหมื่นกว่าบ่
อืม
ตะกี้
อืม ครับ
ว่าไปเดี๋ยวมันจะกวน
นึกกันบาเขาแม่กันบา
เออ
เอา
เอาโอ
ว่าหัน
เอา
ไป
เคเนาะ
จังซี่แหละเนาะ
ครับครับเอา
ครับ เอาเอาอาจารย์เอาเจ้าลองปิดคลิปมึง
มีมือกว่าแล้ว
ปิดปิดหม้องใดบัดนี้บัดปิดเวลาปิด
ครับนั่น
เขียนรูป
นี่นี่เห็นบ่
เวลาปิดเออกดเครื่องหมาย X นี่
เออกดนี่ปั๊บ
เออ
มาหอดแสน subscribe
แน่ใจหรือว่าตกลง stream ตกลงครับ
ตรงนี้ติ
ครับ